ครับ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด วันนี้อยู่กับผมนะครับ ภัทรดลโสภาจิตวัฒนะ และทีมงานครับ ก่อนที่จะมาอัปเดตภาพรวมการลงทุนนะครับ มาติดตามหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจกันก่อน ล่าสุดครับทางด้านของศาลรัฐธรรมนูญนะครับ มีการนัดลงมติคำร้องเลือกตั้งโมฆะหรือไม่ วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนี้นะครับ โดยย้อนกลับไปประมาณ สิบ โมงของวันนี้นะครับ ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญออกมานั่งบัลลังก์ครับ เพื่อรับฟังคำชี้แจงของประธานผู้ตรวจการแผ่นดิน ประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งรวมถึงนายกรัฐมนตรีนะครับซึ่งเป็นผู้แทนสามหน่วยงานดังกล่าว เพื่อประกอบการพิจารณาคำร้องนะครับที่ผู้ตรวจการแผ่นดินขอให้วินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยสี่สิบห้า วรรคหนึ่งนะครับว่าการจัดการเลือกตั้งสสเป็นการทั่วไปวันที่ สอง กุมภาพันธ์ของกกต.ตามพระราชกฤษฎีกายุบสภาผู้แทนราษฎรเป็นการเลือกตั้งที่ไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญหรือไม่นะครับ เดี๋ยวมาติดตามกันได้ประมาณวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมก็จะมีมติออกมานะครับว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไร ซึ่งนับว่าเป็นปัจจัยอีกหนึ่งปัจจัยทางด้านการเมืองที่ต้องมีการติดตามอย่างต่อเนื่องนะครับมาสรุปภาพรวมการลงทุนกันก่อนครับคุณผู้ชม วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันครับที่เซ็นเด็กซ์บ้านเราสามารถคงอยู่ในแดนบวกได้ แต่ขึ้นไปทดสอบแนวต้านอีกหนึ่งครั้งครับ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ จุด สามารถอยู่ได้ปริ่มๆช่วงเช้าวันนี้นะครับ หากย้อนไปดูวันนี้หุ้นอะไรที่เป็นแรงซื้อกลับเข้ามาหนุนนำดัชนีเซ็นเด็กซ์นะครับ ต้องบอกว่าเป็นหุ้นขนาดใหญ่ครับคุณผู้ชมไปดูกันตั้งแต่กลุ่มของธนาคารขนาดใหญ่มีแรงซื้อกลับเข้ามา สื่อสารขนาดใหญ่มีแรงซื้อประกอบกับค่าเงินบาทวันนี้แข็งค่าขึ้นนะครับเป็นครั้งแรกในรอบประมาณ สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมากลับมาทดสอบระดับประมาณ สามสิบสองบาทสิบสตางค์นะครับจังหวะนี้ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ จุดใกล้ๆกับ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ หนึ่งพันสี่ร้อย จุดเดี๋ยวปรับพอร์ตกันอย่างไรมาจับสัญญาณเทคนิคและพื้นฐานกันนะครับแต่ก่อนอื่นครับมาดูทองคำในช่วงนี้กันก่อนนะครับมุมมองจะเป็นอย่างไรบ้างกับการลงมาใกล้ๆแนวรับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ เหรียญตรวจสอบพร้อมกันผ่านทางช่วง Gold Outlook by YLG ครับ
สนับสนุนโดย YLG Bullion and Futures โทร ศูนย์ สองหกแปดเจ็ด เก้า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 
พูดคุยพร้อมกันนะครับกับทางด้านของคุณวรุษรุ่งขำครับนักวิเคราะห์จากบริษัท YLG Bullion and Futures ครับคุณวรุษสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณภัทรดลครับ
ครับคุณวรุษครับดูเหมือนทองคำสัญญาณเริ่มน่ากังวลบ้างไหมครับจากการที่หลุดแต่ละแนวรับลงมาไม่ว่าจะเป็น หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ ล่าสุดมาประมาณ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ นี่ต้องปรับกลยุทธ์อะไรกันไหมครับ
ครับ ในตัวราคาทองคำนะครับ หลังจากมีการย่อตัวลงมาค่อนข้างแรง ในส่วนของวันก่อนหน้านะครับ ก็เริ่มพยายามทรงตัวแล้วก็ตั้งฐานนะครับ แต่ว่าในส่วนของการย่อลงมาที่ระดับ
ครับผม
หนึ่งพัน สามร้อยห้าสิบ แล้วก็การดีดตัวขึ้นเนี่ยถือว่าการดีดตัวขึ้นประมาณสิบกว่าเหรียญถือว่ายังค่อนข้างน้อยนะครับแล้วก็ราคาระหว่างวันเนี่ยยังคงแกว่งตัวอยู่ในกรอบค่อนข้างแคบนะครับโดยในส่วนของสัญญาณทางเทคนิคเนี่ยเนื่องจากเวลาราคามีการย่อตัวลงมาแรงเนี่ยอาจจะต้องมีการปรับฐานหรือพักฐานสักระยะนะครับจึงจะสามารถขยับขึ้นหรือกลับไปขึ้นได้แต่อย่างไรแล้วก็ตามถ้ามีปัจจัยลบเข้ามากดดันให้ตัวราคามีการย่อตัวหรือทำระดับต่ำสุดใหม่หรือว่า new low นะครับตรงนี้อาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังแล้วก็การปรับตัวลงต่อของราคาก็อาจจะมีได้นะครับโดยในระยะสั้นเนี่ยอยากให้นักลงทุนจับตาในโซนของระดับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเจ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับถ้าราคามีการย่อตัวลงมาแล้วยังสามารถรักษาระดับอยู่ได้โอกาสที่ขยับขึ้นหรือว่าเกิดการ technical rebound ขึ้นไปเนี่ยก็มีค่อนข้างสูงครับให้จับตาดูว่าผ่านระดับ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบหก หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า ได้ไหมถ้าผ่านได้เนี่ยโอกาสที่จะเป็นลักษณะของ sideway ค่อยๆขยับขึ้นต่อก็มีแต่ถ้าผ่านไม่ได้แล้วเกิดย่อลงมาหลุดระดับ หนึ่งสามสี่เจ็ด เนี่ยโอกาสที่จะย่อตัวลงต่อค่อนข้างแรงก็มีนะครับอาจจะย่อไปแถวๆระดับ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบห้า หรือ หนึ่งพันสามร้อย เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับ
ครับ
ซึ่ง
ต่อเลยครับ
ในส่วนของค่ำคืนนี้ครับจะมีในส่วนของการประชุมของ เอฟ โอ เอ็ม ซี นะครับซึ่งเป็นการแถลงนโยบายครั้งแรกแล้วก็เป็นการทบทวนนโยบายครั้งแรกของคุณเจเน็ตเยเลนนะครับซึ่งตลาดค่อนข้างให้ความสำคัญนะครับเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐเนี่ยก็ถือว่าออกมาค่อนข้างดีแล้วก็ นักลงทุนก็กังวลว่าจากสภาพอากาศเนี่ยที่ก่อนหน้านี้เลวร้ายและสภาพอากาศเริ่มดีขึ้นนะครับถ้าตัวเลขเศรษฐกิจทางฝั่งสหรัฐสดใสมากยิ่งขึ้นเนี่ยเราเอ่อทางเฟดจะมีการเปลี่ยนมุมมองถึงแม้ว่าครั้งนี้อาจจะมีการคงนะครับแต่ว่าถ้ามีมุมมองเกี่ยวกับเศรษฐกิจในทิศทางที่ดีมากๆเนี่ยเอ่อดอลลาร์อาจจะกลับมาแข็งหรือว่าอาจจะมีการส่งสัญญาณในส่วนของ ตัวมาตรการ คิว อี เพิ่มเติมในครั้งถัดไปหรือเปล่านะครับซึ่งตลาดก็ยังคงจับตาในประเด็นดังกล่าวอยู่ครับ
อืม ครับผม ครับผมผู้รู้ครับอย่างนี้คุณผู้ชมบางท่านนะครับที่มีการเปิด long position เพราะว่าหากไปดูกันนะครับเราคาดว่าประมาณ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ เนี่ยน่าจะเป็นแนวรับที่น่าจะรับอยู่ระดับหนึ่ง แต่เมื่อหลุดลงมาแล้วการถือ long position แต่ว่าปิดสถานะตอนนี้อาจจะขาดทุนเหมือนกันนะครับนี่ลองมาลุ้นกันที่ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเจ็ด ใช้เป็นจุด stop loss ใช่ไหมครับ
ครับยังยังแนะนำครับว่าให้ตั้ง stop loss ที่ หนึ่งสามสี่เจ็ด นะครับ
ครับผม
ครับแล้วก็ถ้าอย่างไรแล้วเนี่ยการบริหารความเสี่ยงแล้วก็ ดูจากปริมาณเงิน margin ที่ตัวเองมีอยู่นะครับถือว่าเป็นสิ่งสำคัญเช่นเดียวกันครับเพราะว่าในส่วนของการประชุมของ เอฟ โอ เอ็ม ซี เนี่ยจะมีการประกาศอัตราดอกเบี้ยนโยบายนะครับหรือว่า Fed Fund Rate เนี่ยประมาณตีหนึ่งแล้วก็จะ เอฟ โอ เอ็ม ซี เนี่ยจะมีการแถลงการหรือ conference เนี่ยประมาณตีหนึ่งครึ่งซึ่งในส่วนของตัว
อืม
Gold Futures เนี่ยปิดทำการไปแล้ว
ครับผม
ราคาจะมาเอฟเฟกต์อีกครั้งในช่วงเช้านะครับตัวนี้ก็ขึ้นอยู่กับการบริหารความเสี่ยงและก็บริหารพอร์ตของนักลงทุนด้วยครับ
ครับผม อืม ครับ โทนที่เป็นไปได้มากที่สุดนี่ วาย แอล จี มองยังไงครับ เพราะคนอื่นมองว่าก็น่าจะปรับลดไป หนึ่งหมื่น ล้านเหรียญ น่าจะคงดอกเบี้ยเท่าเดิม ถ้าออกมาเป็นแบบนี้นี่ วาย แอล จี ประเมินยังไงดีครับ
ครับในในส่วนของการคาดการณ์นะครับยังยังคาดการณ์ไปในทางเดียวกับกับหลายที่นะครับแต่ว่าในส่วนของเอ่อจริงๆเนี่ย วาย แอล จี จับตาไปเนี่ยจะไม่ใช่ในส่วนของการปรับลด การอัดฉีดเม็ดเงินนะครับจากหกจุดห้า
ครับผม
เหลือ ห้าจุดห้า แต่ว่าจะดูในส่วนของการใช้นโยบายเกี่ยวกับอัตราดอกเบี้ยมากกว่าว่าจะมีการคงอัตราดอกเบี้ยในระยะต่ำต่อไปอีกยาวนานแค่ไหนนะครับและอีกอย่างหนึ่งอาจจะดูในส่วนของมุมมองของคุณเจเน็ตเยเลนหรือว่าคณะกรรมการเฟดท่านอื่นๆที่มีต่อมุมมองและแนวโน้มทางฝั่งเศรษฐกิจของสหรัฐครับ
อืม ครับผม ครับผม ได้ครับ มาส่งท้ายช่วงนี้กันนะครับ กับ เซ็ต ห้าสิบ เอส สิบสี่ ครับ ตรงนี้ประเมินยังไงดีครับ ดูเช้าวันนี้สัญญาณก็ยังบวกได้แต่ว่าดูติดๆอยู่ที่ เก้าร้อยสามสิบ นะครับ
ครับตัว เซ็ต ห้าสิบ Index Future นะครับก็วันนี้มีการขยับขึ้นแล้วก็ปิดครึ่งเช้าบวกไปประมาณ ห้าจุดหนึ่งศูนย์ จุดนะครับแต่ว่าตัวดัชนีเนี่ยก็ดูแล้วการขยับขึ้นยังยังไม่ได้แรงมากนัก อย่างไรแล้วนะครับส่วนหนึ่งคิดว่านักลงทุนเนี่ยยังมีความวิตกกังวลเกี่ยวกับปัจจัยและก็สถานการณ์ทางด้านการเมืองนะครับไม่ว่าจะเป็นการเลือกตั้งว่าจะเป็นโมฆะหรือเปล่าหรือว่ากรณีในส่วนของปปชจะมีการชี้มูลความผิดนะครับตรงนี้ก็ตลาดยังคงจับตาจากคิดว่าน่าจะเป็นปัจจัยภายในประเทศเป็นหลักนะครับส่งผลให้ดัชนีเนี่ยมีการแกว่งตัวถึงแม้จะบวกแต่ก็ขึ้นได้ไม่แรงนะครับดังนั้นเนี่ยจากการเคลื่อนไหวของราคาแล้วเนี่ยยังแนะนำให้นักลงทุนใช้เป็นลักษณะของกลยุทธ์การเล่นสั้นนะครับอาจจะจับตาดูในส่วนของโซนแนวรับถ้าเป็นแนวรับย่อยจริงๆเนี่ยอาจจะแถวๆระดับ เก้าร้อยยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด จุดนะครับถ้ามีการตั้งฐานให้อยู่เนี่ยแล้วสามารถขึ้นไปยืนเหนือ เก้าร้อยสามสิบ ได้แข็งแกร่งสามารถรอไปปิดสถานะแถวๆ เก้าร้อยสี่สิบ ได้นะครับแต่ว่าถ้า เก้าร้อยยี่สิบเจ็ด ยืนไม่อยู่จริงอาจจะต้องชะลอการเปิดสถานะซื้อมารอแถวๆ เก้าร้อยสิบห้า คิดว่าน่าจะ เป็นจุดปลอดภัยครับ
ได้ครับ คุณวรุษวันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เดี๋ยวมาสรุปภาพรวมการลงทุนในตลาดทองคำกันก่อนนะครับ เราได้เห็นสัญญาณสีแดงเกิดขึ้นนะครับ เป็นแท่งเทียนเป็นการเทขายออกมาในตลาดทองคำนะครับ หลังจากสถานการณ์ในยูเครนเริ่มที่จะคลี่คลายลงวันสองวันที่ผ่านมา จากที่ไปทดสอบระดับประมาณ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ เหรียญนะครับ ล่าสุดลงมาที่ประมาณแนวรับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ เหรียญ กลยุทธ์สำหรับวันนี้หากเปิด long position ไว้แล้วมีสถานะขาดทุนนะครับ ตรงนี้ YLG ประเมินจุดที่น่าจะพิจารณาในการ stop loss หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเจ็ด เหรียญนะครับ แต่อย่างไรก็ตามหากจะรับความเสี่ยงกับบริเวณนั้นนะครับ หากลงไปตรงนี้ YLG ให้ไว้เป็นแนวรับเช่นเดียวกันนะครับ หากลงไป หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเจ็ด แล้วเกิดสัญญาณ rebound เกิดขึ้น สามารถส่งส่งได้ที่บริเวณตั้งแต่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันสามร้อยหกสิบหก เหรียญนะครับ อาจจะลุ้นกลับเป็นขาขึ้นใหม่ เป็นการปรับฐานสั้นๆ หากเกิดสัญญาณการ rebound กลับขึ้นไป แล้วทรงตัวอยู่ได้ มองเป้าไว้ตั้งแต่ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบหก ถึง หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญนะครับ คืนนี้รอติดตามครับประมาณตีหนึ่งนะครับ ก็จะมาดูกันว่า เอฟ โอ เอ็ม ซี จะมีทิศทางอย่างไรจากการประชุมครั้งนี้ ไม่ว่าจะเป็นการปรับลดวงเงินในการเข้าซื้อพันธบัตรอัตราดอกเบี้ยรวมถึงมุมมองต่อเศรษฐกิจจากทางด้านของคุณเจเน็ตเยเลนนะครับ เดี๋ยวมาติดตามกันได้ ซึ่งจะส่งผลต่อทองคำในการเทรดวันรุ่งขึ้นนะครับ นี่คือภาพรวมของตลาดทองคำที่นำมาประเมินกัน กลับมาดูที่ตลาดหุ้นกันครับคุณผู้ชมเราเห็น หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ เป็นแนวต้านที่ขึ้นไปทดสอบ